มันไหม สุดๆวันนี้ผมบอกให้สุดๆสุดตีนไอ้เหี้ย
ไม่แต่เกมก่อนเกมสองพี่โกต้องชมพี่หม่ำด้วยนะพี่หม่ำแกยิงปืนแบบฟรีจัดเลยนะ
ไอ้เหี้ยหม่ำบ้ามากอ่ะ
จริงนะจริงนะ
ที่ฉันมีคำถาม
เกมสองคนที่ต้องชมมากสุดว่ากูสำหรับกูคือใคร
ก็ให้มันถาม
ใคร
รูน
ไอริส
ทำไม
เพราะไอริสกับไอรูนคือเป็นคนที่ขึ้นไปเอาจังหวะในจังหวะที่มันฆ่าปืนตรงทางขวาได้ที่หม่ำตายและไอริสขึ้นไปบุกไอรูน
ไอ้เหี้ย โอ้โห
แต้มที่เขาได้เรา5แล้วเราฉีกเป็น 15-5
เออเรามุมขวาได้ใช่กูเห็นอยู่
นั่นแหละอันนั้นอะคือไอริสฆ่าปืนเขาได้แล้วมาเชฆ่าได้
ไอ้หม่ำล้มด้วยนะจังหวะนั้นอ่ะ
และไอริส ไอหม่ำตายพี่จังหวะนั้นไอหม่ำตายตรงเนิน
ไอ้หม่ำตายไอ้หม่ำตายเลยพี่
ตายเลยเหรอ
แล้วไอริส
ตายเลยพี่
กับไอรูนขึ้นไปเอาธงช็อตเนี้ยที่กูทำให้ถึงเปลี่ยนเกมก็คือช็อตนี้
ไอ้เหี้ย เปลี่ยนเกมจริงเปลี่ยนเกมจริง
ที่ทำให้เราไม่ได้โดน5-10แต่เราเป็น 15-5
กูไม่รู้นะว่าเป็น sense เกมหรือว่า IGL สั่งไปต้องเดี๋ยวที่ไอ้บังใครสัมภาษณ์ได้ไหมวะตอนนี้ แต่วันนี้มีสัมภาษณ์ไหมวันนี้มีสัมภาษณ์ไหมคนดูครับวันนี้ผมพูดอย่างนี้เลยว่าพวกเราทำกันเต็มที่มากๆแล้วใครที่อยากจะ
ใช่ไม่มาได้แหละ
donate กาชาสนับสนุนพวกผมนะคนดูครับนี่ QR code ผมเดี๋ยวผมแปะให้ใหญ่ๆเหมือนเดิม
สวย
วันนี้ใครได้รับความสนุกสนานตรงไหนหรือรู้สึกว่า มันถึงอกถึงใจฝาก donate กาชาเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับคนดู ฝาก donate กาชาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
สู้ในอีสปอร์ตเสร็จก็ต้องไปสู้ในเมืองกันต่อครับคนดู
สู้ในสปอร์ตเสร็จก็ต้องมาสู้ในเมืองกันต่อครับ
ถูก
ไอ้เหี้ยผมเต็มที่จริงผมขนาดเชียร์เพื่อนเชียร์
ฮัลโหลช่วยกันโดนะจะได้ใส่สูทสีดำเนาะพี่โกเนาะตาม
อะไรครับสูทสีดำนะไม่
ไม่แล้ว
เอาไม่ใช่
มัน
ไอโต
หรอ
แค่
มันไงไอดอปได้ไงวะ
แค่เพลงแค่เพลง
จะนำคืนมาเฉยยังไม่ได้บอกว่าจะใส่เลยสูทสีดำจะนำคืนมา1-1ครับเสมอก็ดูไว้ครับเสมอดูไว้ครับขอกำลังใจหน่อยคนดูครับใครอยากจะ donate เป็นกำลังใจให้กัน donate กันได้นะครับคนดูครับขอบคุณทุกยอด donate ทุกบาททุกสตางค์นะคนดูครับ ไอ้เหี้ย ขอบคุณ20 บาทนะครับบางขอบคุณ20 บาทเลยบางขอบคุณครับ
โอ้20 บาทครับครับ
ขอบคุณครับอาริกาโตโกเซมัสอาริกาโต
พี่โกว่าไงครับคนดูว่าไงครับ บอสโตงัด airdrop บางฟักไอ้ตัวมันครบเครื่องครับมันครบเครื่องมันครบเครื่องครับ น้องผมมันครบเครื่อง
เหนื่อยวะ
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงเหมือนไม่เคยเชียร์มาก่อนไหม
พี่โกเขาบอกว่าโอนไป1,000เข้าหรือยังเนี่ยพี่โก
ใช่หรอไหนดูอยู่เนี่ย 88 บาท
ใช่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 
ขอบคุณ500 บาทนะครับขอบคุณ100ขอบคุณ 88 บาทนะครับขอบคุณคร
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหลันัลันลันลัน
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพร้อมลั่นกันยังพร้อมลั่นกันยังครับอีสปอร์ตเสร็จก็ต้อง
โอ้ ย
run ในเมืองต่อนะครับคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งเรามีนัด airdrop บ้านกันอีกลูกนะเขาดูครับวันนี้
แต่บ้านเป็นไงวะที่คืนคือเมื่อวานกูไม่อยู่
เออ
ได้ลูกเดียวเพื่อนได้ลูกเดียว
ได้ได้ลูกเดียวเออใช่
ไม่มันเป็นยังไงวะ
เหมือนกันเหมือนกันเฮ้ยขอบคุณอีก100
เหมือนเหรอ
บาทนะครับขอบคุณ100บาท 100 บาทนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวยมีสวย
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอนไปแล้วครับขอบคุณนะครับ
มาได้คือครึ่งเลยแค่นั้นเองบังเหมือนเวลาเหมือนกันเล่นเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
โอ้
ไอ้เหี้ยเหนื่อยจริงไอ้บังมึงว่ากูทุ่มเทไหมเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนกูเหนื่อย
กูเชียร์เพื่อนมาสุดกำลังอ่ะขอบคุณ100 บาททุกคนทุกยอดนะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกยอดกา
ไม่แล้วเดี๋ยว
ครับผม
ชาขอบคุณนะครับ
มึงเชียร์นี้ไม่แล้วเดี๋ยวมึงเชียร์นี้แต่กูต้องไปเชียร์น้องกูต่ออีกแล้ว
ครับ
ใช่อาเคต่อเลยเหรอ
เดี๋ยวมันไม่ไอ้คู่สามเนี่ยลูกี้แข่งอีกเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเชียร์น้องอีก
สัมภาษณ์ไหมสัมภาษณ์ไหมอย่าคนดูฟังนะยังไร้พ่ายครับแค่นั้นโอเคปะ
ลูกี้มิลันนะ
ยังไร้พ่ายแค่นั้นเอง ยังไม่แพ้ ตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่แพ้ ตอนนี้ยังไม่แพ้ครับตอนนี้ พี่โกครับเคยถูกกระจกหน้า stream ไหมครับกระจกหน้า stream ขอบคุณ200 บาทนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณคร
จู่กระจกกระทกกั
ครับ
บ
ระจู่หรือเปล่าโก
อ๋อถูกกระจกไม่เคยครับคนดูโอนแล้วครับ100,000 รูปีขอบคุณนะครับอันนี้ไลฟ์พลาดได้2 ไป 3เลยเหรอครับ ไม่รู้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเขาดูว่าแพ้ไปบ้างเนี่ยครับ ไอ้เหี้ยเหนื่อยว่ะคนดูผมเหนื่อยจะอ้วกอ่ะผมจะอ้วกอ่ะตอนเนี้ย
ปากโคตรซีดอะอย่างคนเป็นลมอ่ะพี่โกอะ
<laughs>
โอ้
ขอบคุณ30 บาทนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกยอดทุกสตางค์เลยนะครับผมนะครับผมขอบคุณ500 บาทขอบคุณ500 บาทเฮ้ยขอบคุณ500 บาทหน่อยข้อบคุณคร
โอ ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บขอบคุณคั
ับ
บ
รับ
ขอบคุณครับ ยาดมหน่อยยาดมเข้าหน่อยมียาดมไหมวะอุ้ยมี
ฮะ จอมน้องแรงไปแชมป์ที่เสมอเยอะที่สุดแต่สุดท้ายแชมป์ไงน้อง
นี่ยาดมมีครับ โอ้หง ไอ้เหี้ยหงไทยช่วยหน่อย โกเอาเงินนี้ไปกินเหล้าดีกว่าไม่ได้เอากินเหล้าครับเอาไปเติมกาชาไปเลี้ยงพงเลี้ยงเพื่อนครับคนดูครับไม่มีครับใช้ด้วยกันส่วนรวมหมดแน่นอนครับคนดูไม่ต้องห่วง ผมเอาตังค์10,000ไปแลกแบงก์กาโม่พอจะโอนให้ได้ไหมครับได้ครับน้องชายได้ครับ ได้ครับน้องชาย
โอ้ยเหนื่อย
โอนไปแล้ว 1,000 ดอง 1,000 ดองเท่าไหร่วะคนดูขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณ30 บาทล่าสุดนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับคนดูขอบคุณครับ โอนแล้วนะโกขอบคุณครับพี่จุขอบคุณนะครับพี่จุขอบคุณครับพี่จุขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับพี่จุขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสุดยอดนะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกยอด donate นะครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขอถามห้องบนก่อนนะว่ารู้สึกไงบ้างเผื่อแบบมีอันนี้นะ เผื่อแบบว่ามันคุยเครียดกันอยู่ โอนแล้วคุณนะครับโอนไป500 ดอลเฮ้ย500 ดอลลั่นนะ500 ดอลนะไม่เห็นมีนะ500 ดอลไม่มีนะครับ
ฮะ
ไม่มี500 ดอลนะครับ โอนแล้วครับ10,000 กีบ10,000 กีบเท่าไหร่วะโอนแล้ว1,000 รูปีเอ้ยมันดูมั่วเอ้ยเฮ้ยไอ้บาง5,000มา5,000 ขอบคุณคร
อุ้ย
โอ้โห
ับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ5,000 มาขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับกูพี่จูขอบคุณครับพี่ชายอุ้ย5,000 จริงไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ ใช่หรอลั่นนะลั่นนะลั่นนะ
5,000มาจริงโอ้กูไหว
โอ้ลั่นนะลั่นนะคุย
ลั่นนะขอบคุณครับขอบคุณ100 บาทขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณครั
ับ
ครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับไอ้เหี้ย เสียจุกบ้าไปพี่ชายขอบคุณครับ โอ้ยเหี้ยลั่นเจ็ดลั่นจัดเลยนะ
โอ้
เข้าไหมครับ5,000 โหใครรอเคมครับไม่มีนะไอ้อะไรน้องสลัน 321เหมือนรอเคมเลยครับ
ย หรอ
User joined your channel.
เข้าไหมครับ 5,000โอ้โหไหนเมื่อกี้มีมายอดเดียวนะครับ5,000ขอบคุณที่100 บาทครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครัับแฮชแท็กพี่จุกนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแฮชแท็กพี่จุกนะครับขอบคุณครับผม
บ
โอ้ย ไอ้เหี้ย เหนื่อยว่ะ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  เหนื่อยว่ะเหนื่อยว่ะเหนื่อยว่ะเหนื่อยจริงเหนื่อยจริง ไอ้เหี้ยสวยขอบคุณพี่จุกนะครับโอนไปแล้วครับ50 50ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Q&A ตอนไหนเนี่ยครับเดี๋ยวไม่เราปล่อยเพลงแล้วเราแข่งกันดูไว้เสร็จแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวรายการต่อไปในเพจ RAIRAK รอติดตามคือ Q&A ครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่าจะ Q&A วันไหนนะครับคนดูครับรอดูติดตามรอติดตาม Q&A นะคนดูครับโอนไปแล้ว100 วอฮะ ขอบคุณ100 บาทนะครับขอบคุณ
เหนื่อยนะ
โอ้
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
ับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเฮ้ยหายใจไม่ออก
โอ้เท่าไหร่ตอนยอดการชนะแล้ว
ยอดกาชาตอนนี้ถ้ามี 5,000 นี้มาน่าจะเกือบ 50,000 แล้วครับพี่
โอ้
อุ
ย้
ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สวย
สวยนะพี่โกสวยนะ
โหลพี่โกน้ำแข็งพร้อมไหมเนี่ย
สวย
User joined your
ฮะ
น้ำแข็งพร้อม
channel.
แป๊บนะเพื่อนแป๊บนะเดี๋ยวดึงหน้าก่อนแป๊บนึง
นะครับไม่มีน้ำแข็ง ได้
User left your channel.
แป๊บนึงนะคุณดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามีสัมภาษณ์นะครับตอนนี้ข้างบนกำลังเคลียร์ mood ทีมเคลียร์เรื่อง mindset กันอยู่เผื่อว่าแบบต้องแก้แผลอะไรเฉียบพลันนะคุณดูนะจะได้ไม่ลืมแล้วจะได้ไม่ลืมจุดที่ผิดพลาด เปิดทุกคนเลยไหมเปิดทุกคนครับเปิดทุกคนเปิดทุกคนครับเปิดทุกคนในแก๊งเลยแนะนำคนใหม่คนเก่าก็จะได้แนะนำกับคนดูด้วยเผื่อใครแบบยังไม่เคยเห็นหน้าใครคนไหนเนาะ เผื่อใครเพิ่งมาติดตาม RAIRAK จะได้เห็นหน้าค่าตาทุกคนว่าเอ้ยเป็นใครยังไงมี Q&A คนดูครับฝากติดตามเพจ RAIRAK นะคนดูครับเดี๋ยวผมเปิดเพจ RAIRAK ให้นะคนดูฝากติดตามด้วยฝากไปพิมพ์ Q&A กันในเพจ RAIRAK ด้วยนะครับคนดูโอเคไหม RAIRAK แก๊งนี่ครับเพจนี้เลยเดี๋ยวผมปิด QR code แป๊บหนึ่งนี่ครับเพจ RAIRAK แก๊งนี่แหละคนดูตอนนี้ผู้ติดตาม 3,000 คนแล้วคนดูครับตรงนี้นะนี่ครับ
ฮะ เหมือนลุงบังเลยนี่
ฝากไปติดตามเพจ RAIRAK ด้วยมี Q&A อะไรก็จะได้เข้ามาพิมพ์ถามกันได้นะครับคนดูเนาะในนี้นะครับใน RAIRAK แก๊งตรงนี้เลยในเพจนี้เลยครับ RAIRAK แก๊งหรือว่าใครอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
Wake up.
ส่วนหนึ่งของครอบครัวในความหมายผมก็คือนี่ครับเรามาเป็นครอบครัว RAIRAK กันเถอะครับตรงนี้ครับก็คือเป็นกลุ่มไว้พูดคุยกันครับ 2,000 กว่าคนนะ
อ่ะถูกครับถูกครับถูก
กลุ่มที่ถูกต้องคือ 2,000 กว่าคนนะ 2,600 คนตรงนี้ครับคนดูนี่กลุ่มเป็นอย่างนี้เลยครับ ไอ้เหี้ยโคตรลั่นคนดู
พร้อมมาเลยพร้อมรับแล้วพร้อมมาเลย
ภาพวันนี้ พร้อมลั่นดูครอบครัวเราใหญ่ขึ้นขนาดไหนคนดูดูตอนนี้ครับครอบครัวเราใหญ่ขึ้นไหมผมถาม
กด report ให้แล้วครับโอ้คืออะไรเนี่ยพี่
กดทำไมครับ report สวยอย่างนี้แหละครับคนดู นี่ RAIRAK เช้งโอ้โห เหนื่อยมาก
ฮัลโหลพี่โกเป็นไรอ่ะ
เหมือนจะตายเลย เหมือนจะตายเลยแต่ยังไม่ตายเอากูไม่ลงฆ่ากูไม่ได้
เดี๋ยวพี่โกลง stream แล้วนะครับสวัสดีครับ
ยังไม่ลงนะครับยังไม่ลงครับเปิดเพลง
ไอ้ยังไม่ลงเหรอพี่ยังไม่ลงเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวเปิดอันนี้เปิดเพลงคลอคออีกรอบให้คนดูฟังนะเปิดเพลงคลอคออีกรอบให้คนดูฟัง อ่ะ เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่แล้วเปิดเพลงคลอคอให้คนดูฟังด้วย ขอบคุณทุก support นะครับไม่ว่าจะเป็น5 บาท10 บาท100 บาทขอบคุณมากนะครับใคร donate เข้ามาก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะคนดูครับทุกบาททุกสตางค์ของคนดูมีผลกับพวกผมในเมืองแล้วก็สนับสนุนพวกผมจริงๆขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฟี้ยวจริงคนดูเฟี้ยวจริงครับขอบคุณคนดูทุกคนขอบคุณเลยครับ กาชาสตาร์ทามาไหนมาแล้วครับคนดูมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเติมอีกทีเดี๋ยวตอนเติมเดี๋ยวบอกครับคนดูว่าซื้อแพ็คไหนว่าซื้ออะไรยังไงคนดูโอเคไหมครับ แข่งเนี้ยแข่งจบไปแล้วครับแข่งจบไปแล้วครับ
You were moved.
อาจจะขึ้นมาห้องล่างอะโก
ไปคุยโก
ดึงมันบังขึ้นไปด้วยเดี๋ยวมันเหงา
ไอ้ฟ้าน้องว่าอยากฟังมา
User was moved to your channel.
มาครับคนดูถึงช่วงได้เวลา Q&A นักแข่งนะตอนนี้ครับผมโอ้โห รู้สึกไงกันบ้างครับอันนี้ถามคนแรกกันเลยถามคนแรกกันเลยก็ต้องไม่ถามไม่ได้เนาะ IGL ของเรา พี่เกณฑ์รู้สึกไงบ้างครับชาลีรู้สึกไงบ้างครับผมตอนนี้
รู้สึกเหรอ ก็ดีแล้วที่เสมอ
เทียแตกอะเมื่อกี้
เทียแตกจริงถ้ามึง
เกมแรกเล่นกันพลาดด้วยแบบว่านั่นแหละ
เฮ้ยก่อนจะเขาเรียกกันพลาดขอบคุณ 1,000 บาทกับ 5,000 บาทก่อนเร็วขอบคุณครับ 1,000 บาทล่าสุดมาขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ยอดใหม่มาอีก 1,000
ไอโกฟาจัดการไอเดมด้วยนะเกมแรกอะ
แคททำไมหรอ
แคทอะ
ฮะ
เดมไม่ยอมปิด
บอกให้ไม่ยอมปิดไงไม่ยอมปิดมึงว่าไงอยากเล่นภาพสวย
เปรี้ยวหรอเดมฮัลโหลครับวันนี้โถมได้นะ
ฮัลโหลลืมฮัลโหล
กูว่าแล้ว
โถมนะโดนโถมนะ
ทรงขาดแปลกๆไอเดม
เพื่อนมันหลายอย่าง
มันหลายอย่างไอเดม
แคสด้วย
ไม่ได้ข่าวเปิดไฟอย่างสวยเก็บไอดอกไออะไรแบบภาพมาจัดเลยนะตอนแรกอะ
อะไร V2 เต็มไปหมดเลย
ยิงล้มอย่างสวยตอนแรกกูพกว่าปั๊บ กูเห็นใครยืนข้างๆ
เดมี่แคส
มาถามว่าอ่ะถามว่าเอาเป็นวันนี้เอางี้ว่าเกม2คือปรับปรุงแก้ไขมายังไงบ้างเกมทำไมถึงแบบว่าพลิกกลับมาเสมอ 1-1 ได้อะ
ก็คือหลังจากที่พลาดเกมแรกไปใช่ไหมบอกดึงสติกลับมาเหมือนเดิมแบบดึงสติเล่นมั่นใจไว้ใจเพื่อนเหมือนเดิมเล่นอย่างที่ซ้อมมา นั่นแหละก็เลยกลับมาได้นั่นแหละ
ไม่แล้วตื่นเต้นไหม
เกมแรกมันวุ่นกับเรื่องไอ้นี่อยู่ไง airdrop ทุ่มหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย นั่นแหละ
ผมบอกคนดูจริงนะ
เขาเรียกมาทุ่ม 40อะเรียกเข้าห้องอะ
เอ้ยมาอีก1,000 บาทเพื่อนมาอีก1,000 บาทมาอีก1,000 บาทโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่เว้ยคนดูจริงนะถ้าถามว่าโฟกัสอะไรมากกว่ากันคนดูคิดเอาแล้วกันนะทุ่มหนึ่งเขาเรียกเข้าห้องเพื่อนผมเล่น airdrop อยู่เลยครับ airdrop ในเมืองไอ้เหี้ย อันนี้อัน ซ้อมแพ้
ยังมานั่งดูย้อนหลังอยู่เลยอันนี้ภาพตรงไหนวะไอ้แค่ airdrop อะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้คุยทีมนะคุยเรื่องแก้ airdrop อะ
เดี๋ยวถามอีกถามเดี๋ยวถามนี้ถามลิสไอ้บางก็รู้บางอยากถามว่าอะไรไอลิสอยู่ไหมลิสอยู่ไหม
ไอ้ลุงก็ได้ลุงไอ้ลุงนี่วะ
ไอ้ลุงถามไอ้ลุง
ตอนนั้นใครเป็นคนพามึงขึ้นไปไอลิสหรือมึงเป็นคนพาขึ้นไปที่ว่าไปเอา15 ต่อ 5
นี่แหละเรียกมันขึ้น
อ๋อเกตเป็นคนสั่ง
โอ้ยไอจีเอลนะสั่งแผนนะ
ขึ้นปิดปืนพอดีไงมันก็เลยต้องขึ้น
เออใช่มันสวย
ขึ้นไปได้ไหม
มันสวยว่าไอ้มันตายเว้ยไอ้มันตายแล้วมึงไปได้บีมันแทนอ่ะมันเป็นจังหวะที่แบบว่าแบบ จังหวะแบบเทรดธงอ่ะแบบว่าไม่
ไอ้บางว้าวจัด
ไง
ตอนแรก
ไอ้บางว้าวจริง
ตอนแรกจะไปปิดเอ
เชื่อใจ IGL เชื่อใจ IGL คนดูบอกว่าบ้านต้องเวล2แข่งเดี๋ยวว่ากัน <laughs> ไอ้เหี้ยตึงจริงนะไม่แต่เกมแรกไอ้เหี้ยไม้มันฟอร์มลั่นจัดเลยนะไอ้ไม้อะเกมแรกอะ มันลั่นจริงนะไอ้ไมกี้อะ
ตัดพ่อตัดลูกแล้วพี่
ไอ้โต
อ่ะสัมภาษณ์ไอ้บางสัมภาษณ์ไอ้โตสัมภาษณ์ไอ้โตสัมภาษณ์ไอ้โตหน่อย
ครับ
ได้ดับไปไงอ่ะ
เอ้ากูตัวงัดเก่า
โอ้โหตัวนั้นเก่าเหรอไอ้เหี้ยใครถึงกล่องต้องงัดเป็นหมดถูกไหม RAIRAK ถูกไหมเพื่อน
ครับผม
แพทเนี่ยไอ้เหี้ยใครเกี่ยวแตกก็เกี่ยวก่อนน่ะ
ไม่ซ้อมงัดไอ้ดอกไปงัด30 คน
หรอ
ผมงัดไอ้ดอกบ้านใหญ่
อ๋อซ้อมงัดไอ้ดอกไว้เพราะเราต้องไปงัดไอ้ดอกบ้านถูกไหมเพื่อนเออทุกคนต้องงัดเป็นนะไอ้เหี้ย
งัดเป็น
เออเหี้ยกูเห็นทุกคนใครวิ่งถึงแม่ง
แต่
เกี่ยวกันยับเลยเหี้ยไอ้เหี้ยเกี่ยวพังอ่ะไอ้เหี้ยสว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 ย
เกมของเล่นดี
ไม่เกมสองอ่ะสัมภาษณ์มือปืนเกมสองนะครับพี่หม่ำรู้สึกไงครับกับการกดดันสองธง
มือปืนปิดทองหลังพระพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหม่ำมันให้แบบให้ล้มตลอดนะ
มันให้โกไอ้โกธงท้ายมาเชป่วนแต่ว่ายิงให้รีสามนัดติดอ่ะ
โอ้โหจริงไอ้เหี้ยคือยังไงเพื่อนตอนนั้น
เม็ด ยิงมากูตะโกนลั่นบ้านได้100อ่ะ
ได้ให้เราแบบให้ร้อยอ่ะรับให้รับเป็นที่ให้ไอ้เหี้ย
ถ้าถามว่าอะไรนะ
ถามว่ากดดันไหมตอนที่แบบโดนมาเชียร์ไล่แล้วก็แบบยิงต้องยิงให้เก็ตด้วย
ไม่เพื่อนวันนี้ชนะรู้สึกว่าตัวเองชนะปืนหมายถึงว่าแบบไม่ค่อยล้มเท่าไหร่
สุดยอดสุดยอดเพื่อนกูเก่งที่สุดใน FiveM
ไม่ก็พูดถึงก็เจก็แบบในมุมที่แบบก็ยิงชนะไม่ได้แพ้อะไรหมายถึงว่าก็เลยมั่นใจว่าขึ้นไปเอาธงก็เลยไหวว่าไหวแน่นอน
สวยจริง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 แต่เกมถามในมุมมาเชบ้างฟิล์มโฮปเจโฮปเดมี่ลูนเกมแรกรู้สึกไงครับโดนเขาหั่นเป็นหมูเลย
เยี่ยมบอกว่าเอ้าทีแรกเข้าปืนอยู่หันมาเพื่อนตายหมดเลย
<laughs> คือยังไงครับคือยังไงให้ฟิล์มเป็นคนพูดให้ฟิล์มเป็นคนพูดให้ฟิล์มเป็นคนพูดหน่อยเกมแรกรู้สึกไงบ้างครับ
เล่นมั่วดิเพื่อน
แต่เกมแรกเล่นพลาดจริง
เล่นมั่วเหรอเกมแรกไม่ร้ายแต่เกม
เล่นมั่วจริง
เออก็ว่าอยู่เกมแต่เกมแรกก็รู้สึกว่าแบบเหมือนหลุดกันไปบ้างถูกปะแต่อะไร
เกมแรกขออนุญาตด่า
เรื่องจริงไหมว่าถ้าเอา MK2 ให้หม่ำคือลั่นเรื่องจริงไหม
หมายถึงบวก5เหรอเพื่อน
ตีเลยตีเลย
ว้าว
ฮะ
บวก5มันต้องมานำมาด้วยตัวเองแล้วดิต้องไปชนกับคนอื่นกันไง
ว่าไง
คนเยอะไหมเนี่ยคนเยอะไหมเนี่ยคนดู
แต่เต็มที่แต่เต็มที่
พัน
spoil ไหมเนี่ย
spoil อะไร spoil อะไร
คอลเลกชัน2อ่ะ
spoil หน่อย spoil หน่อย spoil หน่อยนะครับ spoil หน่อยนะครับ spoil หน่อยนะครับมาดู spoil หน่อย
วันนี้มีแต่อะไรดีๆ
วันนี้มีแต่อะไรดีนะเขาดูว่าผมจะบอกให้ว่า plan RAIRAK ตอนนี้นะครับคนดู plan RAIRAK ตอนนี้นะก็คือรอติดตามที่เพจ RAIRAK แก๊งเลยเดี๋ยวจะมีการ Q&A กันเดี๋ยวจะแจ้งภายในวัน2วันนี้แหละให้ไปพิมพ์คำถามมันเข้ามานะคนดูในเพจ RAIRAK แก๊งนะคนดูผมบอกเพจไปแล้วแล้วก็ในกลุ่ม RAIRAK ก็ได้นะคนดูครับโอเคไหม plan ที่2เราจะมีการเปิดกล้องกันก็คือเป็นการ Q&A เปิดกล้องทั้งแก๊งนะคนดูนะแบบได้เห็นหน้าค่าตาของคนใหม่ๆแล้วก็ได้แบบพูดคุยสอบถามใครอยากถามอะไรเข้ามาก็พิมพ์ลงไปในกลุ่มเอ้ยเขาพิมพ์นะพิมพ์ลงไปในเพจ RAIRAK ได้เลยครับคือหมายถึงว่าผมจะตั้งโพสต์ให้คนดูเข้าไปพิมพ์กันนะคนดูโอเคไหม ส่วน spoil คอลเลคชันที่จะทำขาย ผมจะขายเป็นเสื้อเจอร์ซี่ครับคนดู เสื้อเจอร์ซี่ RAIRAK แต่เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นรูปแบบไหนยังไงเดี๋ยวติดตามในเพจโอเคไหมคนดูโอเคนะ รอติดตามในเพจ เฮ้ยเหนื่อยว่ะรู้สึกมันมีหลายอย่างหลายอย่างมาเลยอะส่วนใครอยาก support กาชาให้น้องๆในแก๊งหรือว่าในเมืองนะคนดูก็กาชาแก๊งผมเปิด ไว้ใหญ่สุดเต็มหน้าจอคนนี้ตรงนี้ครับใครอยาก donate เข้ามาก็ขอบคุณทุกยอดเลยเนี่ยตอนนี้ยอดจะ50,000แล้วนะคนดูขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ วันนี้น่าจะ50,000วันนี้น่าจะ50,000แหละว่าไงครับว่าไง
คอลเลคชันแรกกูยังไม่ได้เลยครับ
อยู่ที่บ้านครับเพื่อนอยู่ที่บ้าน
อ๋ออยู่ที่บ้านนะ
กูก็ยังไม่ได้เลยจะมาแจก sub เนี่ย
ผมโอนไปพันเฮ้ยเอ้า
ผมโอนไป1,000ไหนครับ1,000มันมีมาหลายยอดขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ1,000นะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเหนื่อยว่ะคนดูใส่เท่ๆวินเทจใส่วินเทจนะคนดูครับผมบอกให้นะคติเสื้อ RAIRAK หรือว่า mindset หรือว่าแนวคิดของเสื้อ RAIRAK ก็คือใส่ไปข้างนอกได้ไม่เบียวแน่นอนครับคนดูแค่นั้นเลยใส่ไปข้างนอกได้ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเหี้ยเสื้อเล่นเกมปะวะไม่มีครับไม่มีครับ ผมเน้นออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนะครับใส่ไปข้างนอกได้แน่นอนครับใส่ไปร้านเหล้าสาวชอบอ่ะสาวลืมอ่ะเอางี้ดีกว่าใครใส่ไปล่อสาวก็ลืมอ่ะบอกแค่นั้นแหละ จริงนะ ตัวกี่ล้านครับโอ้โหถ้าขายตัวเป็นล้านคงรวยตายครับผมเลิกเล่น FiveM อ่ะไอ้เหี้ยขายตัวเป็นล้านอ่ะ เฮ้ยคนดู donate มาให้1 บาทขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ1 บาท
ขอบคุณครับ นั่นแหละ สมชาติสัมภาษณ์ไม้ดุ๊กหน่อยครับเป็นไงบ้างครับดุ๊กวันนี้สำหรับเกมอะไรขายวันนี้เป็นไงบ้างครับเพื่อน
ได้เล่นครับผม
ได้เล่นเกมแรกได้เล่นไหมครับเกมแรก
ได้เล่นเลยครับผมโดน
เกมแล้วเกมสองครับ
เกมสองก็โดนยิงเหมือนกันครับผมแต่ได้วิ่งเล่นนิดหน่อยครับผม
อ๋อได้ อันนี้ใช้ ReShade หน้าแดงหรือเปล่าครับที่เขาพูดกันนี่เรื่องจริงไหมครับ
จริงครับผมโดนล็อกเฉยๆครับผม
อ๋อโดนล็อกเฉยๆเนาะแต่ก็ยังแบบดียังมีได้ออกไม้เลยครับอ่ะแต่จะไม่สัมภาษณ์คนนี้ไม่ได้ MVP ในเกมที่2ลูนี่ครับเป็นไงครับรู้สึกยังไงน้องชาย ฮะไอ้ลูนไม่อยู่เหรอ
มันหนี
ปิดหูพ่อมึงอะ เฮ้ยเหมือนจะรีบไปคุยกับสาวเลยอะพี่โอนไปแล้ว
โกไอ้โกพี่
เฮ้ย จริงเหรอครับพี่เปาพี่เปาขอบคุณครับพี่เปาขอบคุณครับพี่เปามาให้คนดูดิพี่เปาดิพี่เปาดิพี่เปาหน่อยดิพี่เปาหน่อยพี่เปาสวัสดีครับ
ครับ อะไรพี่โกพี่ชาย
หายเฮียลูนวะบอกไป
พี่ ฟังกู
อะไร
พี่เปาโอนให้10,000ขอบคุณครับพี่เปา ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ RAIRAK by I have CPU สวย
ระบายแล้วนะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงครับพี่ชายบอกเลยว่า I have CPU ในใจผมครับตลอดเวลาสุดยอด จะประกอบคอมที่ไหนสนใจสินค้า gaming gear หรือว่าข้าวสารที่หวานที่สุดในโลกวงการ FiveM หรือว่าวงการข้างนอกคอมที่ดีที่สุด ที่ไหนก็ซื้อได้แต่บริการหลังการขายต้อง
ใครเลื้อนอ่ะ
I have CPU ถูกต้องครับบริการไวส่งไวภายใน1วันรับหน้าร้านลด 1,000 บาท I have CPU ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่เปาขอบคุณมากๆนะครับพี่ชายขอบคุณครับ
ฮะอะไรอ่ะ
เอ้ยใครเอ้ยอย่าฟาดกันน้องเอ้ยเดี๋ยวมึงฟาดอย่างนี้เนี่ยให้คนอื่นเขาพิมพ์มั่งอย่าฟาดอย่าฟาดอย่าฟาดพอแล้วพอแล้วพอแล้วน้องอย่าฟาดกันพอพอพอ พี่เปาเขารู้แล้วเรารักเขาอ่ะเขารู้แล้วคนดู ฮัลโหลฮัลโหลเขารู้แล้วว่ารักเขาพี่เปารู้แล้วว่ารักเพื่อนใจเย็นหน่อยคนดูเออเฮีย เฮียแม่งฟาดกันลืมเลยเฮีย ขอบคุณนะครับพี่เปาขอบคุณนะครับพี่ support พวกผม RAIRAK ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณพี่ชายมากนะครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับโกน้องชายพี่ไม่เป็นไร
เขาไม่ใช่มึงครับไอ้เฮียไม่เป็นไรครับมึงนี่ take หมดเลยนะเครดิตอ่ะเออ ไม่ไอ้รูนจะสัมภาษณ์ว่ารู้สึกไงที่ได้ MVP ในเกมที่2รู้สึกไงรู้สึกไง
ไม่รู้พี่บอกไม่ถูก
โอ้โหไอ้เฮียแต่ละคนเหมือนพูดไม่เหมือนปากอมควยอยู่อ่ะไอ้เฮียแต่ละคน
ไม่อยากไปหาผู้หญิงแล้ว
วันนี้มันยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ
ยังไม่เต็มที่เนาะรู้สึกว่ายังแบบยังทำอะไรได้มากกว่านี้ถูกไหม
มีทีมทักมาว่าซ้อมเปล่า
โอ้โหพร้อมลั่นพร้อมซ้อมนะขอบคุณเฮ้ยขอบคุณพี่เปาจากใจนะครับเพราะผมเป็นตัวแทน
โอเคโกโก้ถ้างั้นเราไม่ให้มันซ้อมกันดีกว่า
เออจะไปซ้อมกันต่อใช่ไหมอ่ะ โอเคแล้วมึงไปซ้อมกันต่อก็ได้ปะ
ไม่ไอ้บางจะถามไอริสไม่ใช่เหรอไอริสไม่
ไอ้บางถามลิสไม่เหรออ่ะตาลิสคนดูถามตาลิสอ่ะ
ว่าไงพี่
วันนี้เอาจัดอ่ะ
ไม่อะไรนะพี่
เฮ้ยไอลิสมันไหวไหมวะ
มึงดูลูกทีมดิมึงดูลูกทีมดิ
วันนี้เหมือนลั่นนะวันเนี้ย ค่าปืนเสร็จไปเอาธงต่อ
เกตสั่งพี่เกตพี่
โอ้โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
เหมือน
มึงขอโทษที่รบกวนมาด้วยขอโทษที่รบกวนมาด้วย
เออพี่ขอโทษนะที่รบกวนเวลาฟาร์มมึงขอโทษนะน้องชาย
แมตช์หน้าน่าจะแข่งประมาณวันที่15 16ถ้าเสมอปุ๊บก็เข้าไปรอบ semi-final 100%
เอาง่ายก็คือแค่เสมอเขา
เสมอใช่ อย่างเงี้ยคือเสมอ
เสมอเข้ารอบ semi-final แน่100%แล้วถ้าชนะคือเข้าร้อยเอาง่ายไม่แพ้พอเข้ารอบเลยถูกไหมเพื่อน
ถูก
ขอบคุณนะครับ10 บาทขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณ10 บาท1 บาท 0.06 0.10 ขอบคุณนะครับ
แต่โอกาสดูเหมือนจะเจอขวานซิ่งสูงนะ
ไม่มันจะมัน
ไม่รู้ว่าจะเจอใคร
ไม่รู้จะเจอ
ไม่อะถ้าเจอขวาน
ก็มีขวานซิ่งที่เรายังไม่เจอ
เพราะว่าดูไว้เจอสตาร์คเรียวไปแล้วถูกต้องไหม
ถูก
ถ้างั้นถ้าเราเจอขวานซิ่งดูไว้ต้องไปเจอสตาร์คเรียวถูกต้องปะ
ก็อาจจะใช่งั้นดูไว้ก็ต้องไปเจอขวานซิ่งแล้วเราไปเจอสตาร์คเรียวอาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ ฟอร์ม RR อย่างนี้ Road to Grand Final เลยครับ
แต่ถ้าไบโอชนะเราก็เป็นไบโอใช่ปะ
ใช่ไม่รู้วันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูวันนี้ใช่ไหม ไม่ต้องบอกว่าที่จริงไอเกตมึงที่จริงเรามีตั๋วอยู่แล้วถูกไหมที่จริงถูกไหมเพื่อน
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
อธิบายคนมึงอธิบายคนดูนิดนึงว่าเรามาเอาประสบการณ์มาแบบว่าได้ warm แบบว่าเคาะสนิมกันหน่อยถูกไหมเพื่อน
ที่จริงอ่ะเราทีมเราอ่ะมีตั๋วอยู่แล้วที่เราได้สิทธิ์จาก ซีซั่นที่แล้วใช่ไหม
แชมป์เก่าใช่
ใช่เราไม่ต้องคัดตั๋วแล้วแต่เนี้ยที่เรามาลงรายการ 2K อ่ะเพราะว่ามาเคาะสนิมหน่อยแล้วก็แบบอยากเล่นกับเพื่อน
มันเปลี่ยนเยอะ
ใช่แล้วก็แบบถือว่า warm ไปในตัวเพราะว่าลีกเริ่มเดือนหน้าแล้วไง
เอ้ยแป๊บนึงนะเพื่อนแต่อะไรเข้าเราได้นะอะไรนะ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ครับ
สปอนเซอร์เนาะยังขาดสปอนเซอร์นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่า RAIRAK ตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์หรือผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนหรือ support นะครับต้องบอกว่าขอบคุณคนดูทุกคนนะที่มา support กาชาในเมืองเราแต่ว่าสำหรับตัวนักกีฬาใน part ของอีสปอร์ตเลยคือยังไม่มีใครมาสนับสนุนนะครับคนดูต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าถูกไหม
ใช่
อะไรพี่โนจะพูดอะไรพี่เมื่อกี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ้าว
เหมือนมี
เหมือนมีอ่ะเหมือนมีเลยอ่ะเหมือนมีเลยพี่โนพูดดิพี่พูดดิพูดเลยพี่พูดเลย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 พี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาหน่อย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 
นิดนึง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  โอเคโอเค ฮะ
พูดไปแล้วไงไออา
อ๋อเมื่อกี้พูดแล้วเหรอ
ก็นิดนึงไงก็นิดนึงอ่ะ
นิดเดียว
ขอนิดเดียว
ขอมากกว่านี้หน่อยได้ไหมน้ำข้าวนิดนึงได้ไหมพี่
มากกว่านี้แล้ว
เฮียมาให้อาเพิ่มมึงไปซ้อมกันเลยไปซ้อมไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วขอบคุณต้องบอกว่าวันนี้หนุกสัตว์มันสัสสัตมันสัสสัตเพื่อนมันจริงไอ้เหี้ยไม่กูขออะไรอย่างงี้เพื่อน พวกมึงกูขออะไรอย่างงี้เลยมึงมาดู recap กูด้วยได้ไหมเพื่อนทุกคนได้ไหม กูโคตรเต็มที่
แล้วดู
กูโคตรเต็มที่อ่ะเพื่อน
ไอ้โกเกมแรก
ก็ให้กำลังใจเพื่อน ให้กำลังใจก็ให้กำลังใจไม่เอานะ
เหมือนได้ยับเลย
เกมแรกกูตะโกนรอบเดียวตอนที่ได้ดอกตอนแรกอะที่เหลือกูนั่งแบบไหวเพื่อนไหวเอาใหม่ reset reset อย่างเงี้ย
ฮะก็ติดตามหน่อยครับค่ะ300 JRPX
ฮะอ๋อสวยฝากติดตามพี่โน่นะคนดูครับฝากติดตามช่อง JRPX นะหรือพี่โน่ไปนะครับคนดูครับ
ฮัลโหลขอด้วยนะงั้นอ่ะ
นั่นแหละฝากติดตามน้องๆในแก๊งทุกคนด้วยนะครับคนดูในแท็ก RAIRAK เลยนะคนดูครับนี่ นั่นแหละครับก็เต็มที่วันนี้ขอบคุณทุก donate ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เปานะครับวันนี้ขอบคุณพี่จุกนะครับทั้งหมดวันนี้ก็ 15,000 16,000 เกือบ 20,000 วันนี้ขอบคุณคนดูทุกคนมากนะครับวันนี้ขอบคุณครับรักคนดูทุกคนเลยนะครับขอบคุณนะครับ โอเคพวกมึงไปซ้อมมาแล้วเพื่อนไปบางเราไปห้องล่างเนี่ยเหมือนมันจะคุยอะไรกันต่อ
ไม่ไปทำไมกูอยู่ตรงนี้
สวยร้อน
Channel switched. User joined your channel.
พี่โดม
RAIRAK ต้องอาร์ตวันแท็บอาร์ตวันแท็บหรอไหวหรออาร์ตวันแท็บอะ
มาดูครับเดี๋ยวพี่โกดลง stream แล้วนะครับไว้เจอ
ยังครับยังไม่ลงนะครับยังไม่ลงนะครับยังไม่ลงนะครับมั่วอันนี้มั่วนะครับคนดู ไม่คนดูบอกว่าไอ้เหี้ยมันวันนี้แม่งมันถึงใจจริงนะคนดูเนาะ คนดูมันไหมวันนี้มันไหมมันสัสๆเลยเนาะไอ้เหี้ยผมแม่ง น้ำลายเหนียวน้ำลายเหนียวเลยคนดูมันจริงนะไอ้เหี้ย ไอ้ฟาวมันปะวันนี้มันปะ
บานพี่บานเจ็บคอเลยเนี่ย
สุดยอดพี่โคตรมันวันนี้พี่ผมไปฟาร์มมันนะเจอกันนะ
พูดตรงๆอ่ะ
อะไรนะ
ลุ้นทุกวินาทีอ่ะ
ลุ้นจริงไหมไม่ไอเบงมันไหมได้เชียร์เพื่อนนี่มันปะ
มันพี่มันเลย
เฮียกูเชียร์กูคนดูผมเชียร์จนปากซีดอ่ะเหมือนจะเป็นลมอ่ะ ถามไอ้ฟาวกูปากซีดจริงไหม
ปากซีดจริงก่อนจะไม่ได้กินน้ำอ่ะ
เหมือนร่างกายขาดน้ำอ่ะ ภาคทุกครั้งที่แข่งเลยนะคะโกสนุกมากขอบคุณนะครับพี่ม่อนขอบคุณนะครับอะไรนะ
1,000อะไรน่ะ
1,000 bit ขอบคุณนะครับพี่สาวขอบคุณนะครับ love love ครับ love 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 นะครับ love love ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีคนดู support ผมก็พร้อมมาอยู่ตรงนี้ตลอดครับคนดูแค่นั้นแหละแค่นั้นเลยจริง ต้องวัดก็วัดกันอะ ว่า RAIRAK จะได้แชมป์สมัยที่สองหรือคอผมจะแตกก่อนอะนั่นแหละ ไอ้เหี้ย ก็วัดกันนะคนดูว่า RAIRAK จะได้แชมป์ที่สองหรือว่าคอผมจะแตกก่อนกันก็มาดูกันอะนั่นแหละ หายอีก2 วันไม่จริงนะครับหาย2 วันเลยครับไม่มีนะ เดี๋ยววันนี้เรามีแท็กเราวันนี้เรามีต้องบอกว่าแข่งกับลักกี้เดมมี่ก็สร้างตำนานแบบว่าสับจนร้องขอชีวิตสับจนละเอียดรอบนี้ก็มาอีกครั้งสำหรับมาเชลีเชดครับวันนี้ cast ไปกลางเกมเลยสำหรับเดมมี่นะครับวันนี้นะ
มาเชอะไรนะ
มาเชลีเชด cast กลางเกมวันนี้สุดยอดจริงๆน้องชาย สมประกอบสุดๆไอ้เหี้ยขอบคุณที่10 บาทนะครับคุณนะครับ เบาหน่อย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเขากลัวเขาไม่กลัวมึงหรอกครับตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเจอมาเชลีเชดอะลั่นอะไอ้เหี้ย โอ้โห สวยโกน้องรีวิวเรื่องคุณครับขอบคุณครับพี่ชามันของจริงนะเฮียเดมมันดูมึนๆจัดเลย อ่านดิสเบอร์หน่อยตอบน้องในดิสนะอุ๊ยได้ครับได้ครับได้ครับไหนเขาดูไหน เปิดจอนะ ไหนไอเบอร์พิมพ์อะไรมา